You're listening to Doctor Supawat's channel, the education technologies worth spreading.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผม วันนี้ Social Distancing นะครับใน episode สองนะครับก็จะมาชวนคุยเรื่องของการสอน ONLINE นะฮะที่จริงๆแล้วบอกว่ามันไม่เท่ากับการ LIVE สดนะครับ อันนี้ก็คือหลายท่านเนี่ยพอเราถึงจุดที่ว่าต้องสอน ONLINE นะฮะสิ่งแรกที่นึกขึ้นมาได้เลยก็คือว่าอุ๊ยเราต้องมีการสอนแบบสดๆนะฮะเป็นการ LIVE สดนะครับเป็นการทำ video conference นะครับอันนี้วันนี้จะไปชวนคุยกันนะว่าการสอนเนี่ยมันมี สอง อย่างด้วยกันนะฮะแบบหนึ่งก็คือเรียกว่า synchronous learning นะฮะหรือ synchronous teaching เนี่ยครับก็เป็นแบบ live teaching นะครับก็คือเด็กกับอาจารย์ผู้สอนเนี่ยต้องนัดเวลากันเข้ามาเจอกัน อีกอันนึงก็คือ asynchronous นะครับหรือว่าเป็น learn on demand teaching นะครับก็คือเด็กสามารถที่จะมีเวลาของเขาในการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะเรียนเร็วก็อ่านเยอะเรียนช้าก็ค่อยๆอ่านไปอย่างนี้นะครับลองมาดูวิธีแรกกันก่อนนะฮะตัว synchronous หรือว่าเป็นการ live เนี่ยครับผม ถ้าเราจะทำอย่างนี้ก็มีเครื่องมือมากมายให้เลือกนะฮะปัจจุบันอย่างเช่นตัว Microsoft Teams นะครับก็ได้นะครับก็สามารถที่จะทำการ LIVE สดขึ้นมาได้นะครับ conference ขึ้นมาได้ หรือว่า Skype ก็ได้นะครับตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสนะฮะให้กับผู้เรียนนะครับสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะฮะ interaction กับผู้สอนได้ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้นะในชั้นเรียนนะครับผมซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสเนี่ยให้ผู้เรียนเนี่ยได้ถามคำถามกับอาจารย์ผู้สอนนะครับหรือว่าอาจารย์ผู้สอนก็ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอนะครับหรือว่าพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับผมซึ่งก็จะใช้โอกาสที่ไหนๆก็นัดมาเจอกันแล้วในห้องเรียนที่เป็นแบบ synchronous เนี่ยนะครับผมให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหลายท่านเคยคิดดูนะฮะลองนึกกลับไปดูว่าที่เราเริ่มมีการสอน ONLINE กันมามีการเรียน ONLINE กันมาเนี่ย หลายๆครั้งที่เราสอน ONLINE ไปเนี่ยนะครับ ทั้งคาบที่สอนเนี่ยผู้เรียนไม่ได้มีโอกาสได้ถามเลยหรือเขาไม่ได้ถามเลยก็ได้เราถามมีคำถามไหมก็ทุกคนก็อาจจะปิดกล้องปิดไมโครโฟนกันหมดนะฮะก็เงียบกริบเลยเนี่ยนะครับผมแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อในการสอนต่อไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปสรุปจบให้การบ้านสั่งงานไปสุดท้ายเวลาที่เรามาใช้ด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการที่ไปเพิ่ม engagement นะฮะในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเนี่ยซึ่งจุดประสงค์ของการที่เราสอนแบบสดๆเนี่ยนะฮะก็คืออยากจะให้มีปฏิสัมพันธ์อยากให้มีเรื่องของการ engagement ประสบการณ์การเรียนรู้ใกล้เคียงกับการสอนจริงๆในชั้นเรียนเดิมที่เคยมีอยู่นะครับ การเปิดวิดีโอดูหน้ากันเนี่ยนะครับอาจก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งในเรื่องของจิตใจซะมากกว่านะครับเพราะว่า คือการเห็นหน้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการกิน bandwidth ไปนะฮะคือการทำ video conference streaming มาเนี่ยคือถ้าเราเปิดกล้องตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะกิน bandwidth ค่อนข้างเยอะนะครับตัวผู้เรียนเองบางครั้งก็ใช้เน็ตแบบเติมเงินบ้างบางครั้งก็อยู่ในสถานที่ที่ อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรบ้างเนี่ยนะครับผมทำให้ วิดีโอมันก็ไม่มีความต่อเนื่องหรือบางทีเขาก็เปิดทิ้งไว้มันก็ไม่มีไม่ได้ดูอะไรกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือต้องลองนึกจังหวะดีๆว่าถ้าปกติเนี่ยถ้าเราเปิดเปิดหน้าวิกล้องขึ้นมานะครับก็คือช่วงที่เราต้องนำเสนอนะครับหรือว่าเราอยากจะให้มีเห็นปฏิสัมพันธ์กันเป็นใครก็สามารถเรียกเป็นคนๆได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาก็คือว่าถ้าเกิดการใช้วิดีโอเนี่ยนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คืออาจจะเรื่องของการเอามา present กันก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะการสอนสดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทของตัวเนื้อหาด้วยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราสอนในเรื่องราวของเนื้อหาที่เป็นแบบ ข้อมูลเป็นเลคเชอร์นะฮะเป็นการอธิบายความให้ฟังเนี่ยนะครับหลักๆแล้วผู้สอนส่วนใหญ่ก็เป็นการแชร์หน้าจอที่เป็นการแชร์ PowerPoint slide ขึ้นไปเป็น Presentation นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะเป็น เนื้อหาที่มีการสอนแบบที่ต้องมีการปฏิบัติหรือเขียนให้ดูทำให้ดูนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการสอน programming ใช่ไหมฮะการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็คืออาจจะสร้างเขียนโปรแกรมขึ้นมาให้ดูลากวางตรงนั้นเป็นการสาธิตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะฮะก็คือจะมีตัวไวท์บอร์ดนะฮะ Microsoft Whiteboard ก็สามารถที่จะเอามาให้ผู้สอนเนี่ยเขียนนะครับบนหน้าจอลงไปแล้วก็จะบันทึกให้อัตโนมัติไปเองด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันอีกรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้คือ asynchronous นะครับหรือเป็น learn on demand teaching อย่างนี้นะครับ รูปแบบของเขาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการสอนที่เราบันทึกหน้าจอได้นะฮะอันนี้ในมุมมองของผู้สอนก็มีทางเลือกนะครับว่าถ้าเกิดคอนเทนต์เราเนี่ย หรือไม่จำเป็นต้องสอนออนไลน์หรือ LIVE สดตลอดเวลานะฮะการสอนออนไลน์คือสามารถที่จะเรียนรู้จากคอนเทนต์ออนไลน์ของเราก็ได้นะครับที่เป็น digital content นะฮะอันนี้เรามาพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะให้เด็กเรียน on demand เนี่ยนะครับโดยที่เขาเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอ่านเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยสื่อที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยครับจริงๆข้างง่ายสุดเนี่ยคือเริ่มต้นจากการที่เราใช้ตัวสคริปต์ในการที่เราจะสอนนะฮะว่าจะสอนอะไรนะฮะก็คือเรียบเรียงว่าขั้นตอนว่าจะเรื่องที่หนึ่งบทที่หนึ่งโมดูลหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ฮะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สอง สามอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีสคริปต์คร่าวๆไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเอา PowerPoint เดิมที่มีอยู่เนี่ยนะครับเอามาสร้างนะครับบันทึกให้เป็นวิดีโอขึ้นมานะครับเมื่อการทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะแต่ว่าผมว่ามันมันคุ้มค่ามากหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถนำไปใช้แล้วก็ใช้ซ้ำได้นะครับแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้ามาดูย้อนหลังนะฮะเป็นแบบ on demand learning ได้อย่างนี้นะครับเป็น learn on demand อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในตัว PowerPoint เองนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดในเวอร์ชัน สองพันสิบสาม ขึ้นมาเนี่ยครับก็จะสามารถมี Screen Recording นะครับคือการบันทึกหน้าจอนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปต่ออินเทอร์เน็ตครับผมก็คือทำออฟไลน์นี่แหละนะครับเขาก็จะบันทึกหน้าจอได้นะครับออกมาเป็นวิดีโอ เอ็ม พี สี่ นะครับอย่างกรณีอย่างที่วันนี้นะครับท่านฟังผมอยู่ทางพอดแคสต์อย่างนี้นะครับผมก็ใช้ PowerPoint นะฮะเป็นตัวบันทึกหน้าจอบันทึกเสียงขึ้นมานะครับ ในกรณีของ สองพันสิบเก้า นะครับ สองพั พันสิบเก้า กับ สามหกห้า นะฮะ PowerPoint เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะมีการบันทึกวิดีโอหน้าผู้สอนเนี่ยให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่ทางมุมขวาล่างได้นะฮะ ก็เป็นสื่อวิดีโอที่มีหน้าผู้สอนผู้บรรยายเนี่ยติดอยู่ตรงขวาล่างไปด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับทางเลือกในการสร้างสื่อของเรานะฮะ แต่วิธีการที่เห็นหน้าเนี่ยตัวผู้สอนก็ต้องหามุมหาฉากดีๆนะครับ อาจจะต้องมีการแต่งหน้าแต่งตัวนะครับ ดูเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึง มีการจัดไฟนะฮะ ตอนนี้หลายท่านก็เริ่มมี prop ค่อนข้างเยอะนะฮะ ในการที่จะสร้างสื่อขึ้นมานะครับผม อาจจะมีเรื่องของตัวไฟเรียก ring light นะฮะ เรื่องของการที่ทำให้เราหน้าสดใสขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยวิดีโอเหล่านี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปโพสต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่นถ้าเกิดมี Microsoft Teams ก็สามารถโพสต์ใน Classroom ของทีมได้ ผู้เรียนก็เข้ามาเรียนรู้ผ่านในห้องเรียนนั้นในการดูวิดีโอว่าสัปดาห์นี้นะ วันไหนก็ได้ครับผมจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย ให้เข้ามาดูวิดีโอตรงนี้ด้วยตนเอง ในเวลาที่เด็กอยากจะดูบางคนตื่นมาเที่ยงคืนนอนไม่หลับก็มาดูนะครับ บางคนดูตอนเช้าดูตอนเย็นเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเรียนจากที่บ้านนะฮะหรือเรียนจากที่ไหนก็ได้ เปิดผ่านมือถือก็ได้ เปิดผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้ววันศุกร์เนี่ยฮะเราอาจจะนัดสรุปไลฟ์กันนิดนึงคือสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ต้องเลือกระหว่าง synchronous asynchronous นะฮะคือเราทำผสมผสานกันก็ได้นะครับ ในรูปแบบของการที่แบ่งบางอย่างไปเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเรานึกภาพของผู้เรียนเนี่ยถ้าเกิด มีอาจารย์นัด LIVE สดสอนทุกวันนี่นะครับ มันเหนื่อยมากในสำหรับผู้เรียนด้วยแล้วก็ผู้สอนด้วยนะฮะผู้สอนถ้าเราไลฟ์ตลอดทุกวันเนี่ยวันละ สามสี่ คาบนี่ก็เหนื่อยมากๆนะครับแค่เป็นการสั่งงานให้เขาทำแล้วก็เราก็standby รอในเรื่องของการแชทคำถามตอบอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นการเรียนการสอน ONLINE เหมือนกันนะฮะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบถัดไปก็คือถ้าเกิดเรา save ออกมานะฮะถ้าขั้นหนึ่งบังเอิญทำเป็นตัว template นะฮะอย่างอย่างเงี้ยผมทำตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ template หน้าจอขึ้นมาให้มันเหมือนกันเป็นซีรีส์นะครับ สุดท้ายท่านก็สามารถรวบรวมวิดีโอเนี่ยฮะอาจจะอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube ก็ได้ หรือว่าในมุมของสถาบันศึกษานะฮะโรงเรียนนะครับที่มีเว็บไซต์นะฮะที่เป็นแพลตฟอร์มของ e-learning ต่างๆเนี่ยนะครับจะอาจจะเป็น Moodle เป็นอะไรก็ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาวิดีโอเหล่านี้นะครับเอาไปไว้อยู่บนแพลตฟอร์มนั้นเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาแล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะฮะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการสอน ONLINE ที่ผมอยากจะมองว่า เน้นว่าไม่ใช่การสอนสดอย่างเดียวนะครับ เราสามารถดูจากเนื้อหาดูจากวิธีการต่างๆ ที่เราจะคิดเนี่ยมันสามารถที่ผสมผสานกันได้ระหว่าง synchronous asynchronous นะครับในเรื่องของการสอนสดกับเรื่องของการที่ให้เด็กเรียน on demand ครับผม
You're listening to Doctor Supoet's channel, the education technologies worth spreading.